สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วนะครับก็ตรงกับวันศุกร์ วันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2564 เหลืออีก 2-3 วันก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ที่เขาเรียกว่า ปีใหม่ไทย แต่เทศกาลปีนี้ค่อนข้างหงอยเหงาเหมือนกับปีที่แล้ว หงอยเหงาเสื่องซึม และเศรษฐกิจไม่สะพัดเพราะพี่น้องประชาชนไม่มีกระตัง ไม่มีกระตังไม่มีงานทำเศรษฐกิจไม่สะพัดแย่ไปหมด แล้วโควิดก็กลับมาอีก โควิดกลับมาอีกมันเป็นความผิดของพี่น้องประชาชน มันเป็นความผิดของพี่น้องประชาชนหรือเปล่า หรือเปล่าต้องใช้คำนี้ อย่ามาโทษประชาชน3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความผิดความบกพร่องของภาครัฐบาลทั้งนั้น ตั้งแต่ครั้งแรก ที่คนจีนเข้ามาและก็มีแท็กซี่ติด โควิด รัฐบาลก็ไม่ได้เตรียมตัวเป็นชิ้นเป็นอัน ปล่อยให้ มันติดไปตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่เท่าไหร่เพราะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อน เป็นเมืองร้อนภูมิต้านทานของเราดีคนที่ตายก็จะกลายเป็นจะเป็นคนที่มีความบกพร่องทางโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้น เรียกว่าระยะแรกเนี่ย ตายไม่ถึง50 คน พอมาระยะที่2ตายเพิ่มมาเกือบเท่าหนึ่งของระยะแรก เวลานี้คนเสียชีวิตจากโควิดเนี่ย ก็ประมาณ 96-97 คนเกือบร้อยแล้วครับ แล้วถามว่า มันมาติดครั้งที่3เนี่ย คลัสเตอร์ครั้งที่3เนี่ย มันจะไปยังไง ฟังนักวิชาการทางด้านการแพทย์เขาบอกว่ามันติดง่ายถึง 1.7 เท่า มันกระพือไปถึง 1.7 เท่ามากมายก่ายกอง ซึ่งทำไปทำมารัฐบาลก็จะเอาไม่อยู่ ดูข่าวคราวดูข่าวคราวสื่อสารมวลชนวันนี้นะครับ บอกว่าเสนอปิดสถานการณ์บริการ เสนอปิดสถานบริการสบค ชุดเล็กเคาะ 41 จังหวัด ปิด 14 วันไม่ว่าจะเป็นผับไม่ว่าจะเป็นบาร์เป็นปาร์ตี้ทั้งหลายเนี่ย มันติดจากพวกนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ติดจากตาสีตาสาตามายามียายเมียนยายแมนไม่ใช่ มันติดจากไฮโซ ติดจากไฮโซและมันงามหน้าไหมล่ะครับ งามหน้ายังไงงามหน้าเพราะมันติดนักการเมืองสสสว และรัฐมนตรี อย่างน้อย 2-3 คนที่เจอโควิดแล้วเข้าไปแอดมิดในโรงพยาบาล งามหน้าไหมล่ะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งที่คุณบอกว่ากาดอย่าตกกาดอย่าตกแต่พวกคุณน่ะตกซะเอง กาดตกซะเอง คุณเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะถูกต้องผมขอบคุณที่มีความเป็นห่วง แต่คนที่ติดโควิดเนี่ยมันไม่ใช่พี่น้องประชาชนที่อยู่รากหญ้าที่เป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรหรือกรรมกรหรือพี่น้องที่เป็นบ้านๆอย่างพวกผมไม่ใช่ มันกลายเป็นผู้คนที่เขาเรียกไฮโซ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 และเป็นระดับรัฐมนตรีที่ไปนั่งกินในหลับในผับในเหลา นะและก็ในสถานที่บันเทิง และงามหน้าครับ งามหน้าถึงขนาดพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแฉกันเอาเอง ออกมาแฉเวลานี้ภาพออกทางโซเชียลเต็มไปหมดมีรัฐมนตรีคนหนึ่งไปนั่งขอบโต๊ะมีสาวๆซึ่งเป็นพริตตี้หรือ PR ไปนั่งล้วงนมล้วงเนิมเขาแล้วก็ไปจ่าย drink กันเป็นหลายหมื่นนะรับประทานดื่มไวน์กันขวดละแสนสองแสน นี่มันเหมือนกับเป็นภาพที่ทำให้ประชาชนพี่น้องทั้งหลายที่อดอยากตกทุกข์ได้ยากไม่มีงานทำโอ้โหมันใช้เงินกันเป็นแสน ขวดละ180,000ขวดละ200,000ขวดละแสนกว่าขวดละ80,000แต่เวลานี้พี่น้องประชาชนจะหาสัก800เนี่ยมันก็หายาก มันหายาก พี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมันได้เงินเท่าไหร่60ได้600บาท70ได้700 80ได้800มีกินเท่านี้ในแต่ละเดือนแต่พวกคุณกินไวน์กันเป็นราคาเป็นหมื่นเป็นแสน 70,000 80,000แสนแสนกว่าและก็ ไปนั่งมีผู้หญิงกล่อมป้อนเหล้าให้กินป้อนไวน์ให้กินแล้วก็จ่ายดิ้งให้กับพนักงานสาวๆจ่ายกันเป็นหมื่นๆนะครับ นั่นเขาถึงเปรียบเปรยว่า ตึกไทยคู่ฟ้าสอง ไปนั่งเจรจาตาอวยกันไปนั่งเซ็นสัญญาไปนั่งคุยเรื่องธุรกิจกัน คุณทำอย่างนี้โดยไม่อายพี่น้องประชาชน นี่ขนาดในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยมันควรจะมีการปฏิรูปได้แล้วนักการเมืองต้องเอาคนดีๆเข้ามาไม่ใช่คนที่เมาเหล้าเมายาและคนที่คุณจะอยู่อย่างนั้นเนี่ยอย่ามาเป็นผู้รับใช้ประชาชน อย่ามาทำลายจิตใจพี่น้องประชาชน คนที่มาเป็นนักการเมืองเป็นคนของประชาชนที่ก็เรียก public people เนี่ย คุณจะต้องอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในวินัยอยู่ในจริยธรรม เหมือนกับนักการเมืองในต่างประเทศ ในต่างประเทศเห็นไหมเขาทำให้ประชาชนทุกข์ร้อนเมื่อเร็วๆนี้นิดหน่อยเอง ไม่มากเข้าใจกันผิดว่าพี่น้องประชาชนเอาเงินไปใช้ พี่น้องประชาชนก็อายเขาทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านทั้งที่ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นการเข้าใจผิด รัฐบาลเขาตั้งแต่นายก เขาลาออกทั้งรัฐบาลเลยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ในประเทศญี่ปุ่นเคย มีครับ รัฐมนตรีคนหนึ่งไปได้เมียเป็นโสเภณีที่เขาเรียกเกอิชา ข่าวออกไปทั่วญี่ปุ่น เสร็จแล้วทำไงนักการเมืองคนนั้นที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย ถึงขนาดลาออกจากตำแหน่ง หมายความว่าถ้าอยู่ต่อไปมันอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เลือกตั้งอีกก็ไม่มีใครเลือกทำให้พรรคเขาเสียหายต่ำช้า แต่ในบ้านเรานี่ความละอายต่อบาปไม่มีความละอายต่อพี่น้องประชาชนไม่มีแล้วติดโควิดมาแล้วเนี่ยไม่กล้าที่จะบอกไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์คือว่าคุณไปที่ไหนมาบ้างออกจากตรงนี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาเรียกไทม์ไลน์ ไม่เล่าให้ฟังซึ่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ มันกำหนดความผิดทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ คนที่เป็นรัฐมนตรีต้องเป็นตัวอย่างกับประชาชน คุณไม่เปิดเผยไทม์ไลน์ไม่เปิดเผยว่าคุณไปไหนมาบ้างรัฐมนตรีที่ติดโควิดเนี่ยมี 2-3 คนและกักตัวอีกเป็น10นอกจากนั้นยังมีสสหลายจังหวัดวันนี้ผมดูพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์อะไรบอกว่าสสฉะเชิงเทราสสที่นู่นที่นี่สวก็มีติด มันมาจากไหนมันมาจากแหล่งบันเทิงทั้งนั้น แหล่งบันเทิงทั้งนั้นเหมือนกับโควิดรอบสองเนี่ย มาจากสนามมวย สนามมวยราชดำเนินติดเสร็จแล้วติดโควิดคราวนี้ งามหน้า งามหน้าเหมือนคราวที่สองมาจากไอ้คราวแรกคราวที่หนึ่งมาจากสนามมวยคราวที่สองมาจากพม่า กลุ่มคนงานพม่าที่ติดโควิดจากพม่าพอคราวที่สามเนี่ย มาจากไอ้รัฐมนตรีนักการเมืองมึงติดซะเองนำพาเชื้อโควิด นำพาเชื้อโควิดออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนผมถึงบอกว่าถุยชีวิตยังไง วันนี้ต้องถุยชีวิต โควิดมันต้มประชาชน ต้มประชาชน เพราะคุณปั้นเรื่องโควิดขึ้นมาเอาเรื่องที่เป็นเรื่องจริงๆอ่ะ ออกมาปั้นหลอกประชาชน บอกว่ากาดอย่าตกให้ระวังเรื่องโควิดเสร็จแล้วพวกรัฐมนตรีพวกไฮโซไฮซอดาราคุณไม่ระวังตัวดาราก็เหมือนกัน คุณเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ เมื่อคุณเป็นบุคคลที่ประชาชนเขาชื่นชอบคุณต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างไม่ใช่ไปใช้ชีวิตที่เหลวแหลกถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณไม่เดือดร้อนแต่เมื่อเผยแพร่ออกมาทางสื่อมวลชนจากตาประชาชนเขาก็จะมองอีกภาพหนึ่ง ว่าในขณะที่พี่น้องประชาชนอดมื้อกินมื้อมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นบางทีไม่มีข้าวสารที่จะกรอกหม้อไม่มีเงินจะซื้ออาหารไม่มีเงินจะซื้อกับข้าวแต่พวกคุณสำเริงสำราญกันมากนี่คือความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำความแบ่งชนชั้นในประเทศไทยภายใต้การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆของคุณประยุทธ์ ประยุทธ์บอกเดียวอย่างเงี้ยดีแล้วแบบไทยๆดีแล้วแบบไทยๆโดยให้อำนาจของสวเป็นใหญ่250คน ประชาชนไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ทั้งที่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ แต่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้นำของเขา ไม่มีสิทธิ์เลือกผู้นำของเขาเพราะผู้นำที่มาคราวนี้มาจากการยึดอำนาจ และต่อท่ออำนาจมาอีก2 ปี คุณยึดอำนาจถือปืนมา5 ปีควบคุมพี่น้องประชาชนให้อยู่ใต้ อำนาจเผด็จการของพวกคุณ พอครบแล้ว หันซ้ายหันขวาจะเอายังไงบอกอีกไม่นานจะให้ประชาชนมีความสุขอะไรเพลงที่ก็แต่ตั้งเสร็จแล้วคุณก็ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาไอ้รัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้ก็เป็นรู้ที่รู้อยู่ว่ามันแก้ไม่ได้มันแก้ยาก เขาพยายามจะแก้ นะแล้วคุณก็เล่นละครตลกกันไปนะวาระหนึ่งให้ผ่านวาระสองให้ผ่านวาระสามแม่งคว่ำเลยคว่ำแล้วทำไง ทำไงไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความศาลก็ต้องบอกว่าการสถาปนารัฐธรรมนูญจะต้องมาจากประชาชนก็ไปร่างพรบประชามติขึ้นมาทำพรบประชามติวาระหนึ่งผ่านวาระสองผ่านวาระสามแม่งหนีกันหมดไม่เข้าประชุม อ้างโควิดนู่นนี่นั่นอ้างโควิด ไม่ผ่านวาระสามเพราะมีความตั้งใจอยู่แล้วนี่คือสลิ่มของเผด็จการ ที่เขาเรียกว่าสภาปรสิต หรือสภาไดโนเสาร์ สภาไดโนเสาร์ไม่ใช่บุญรวีพูดคนที่พูดเขาชื่อนายอนุทินชาญวีรกุล เขาบอกว่าอย่าไปสนใจมันรออีกสัก 2-3 ปี เขาเป็น5 ปีนะ5 ปีเนี่ยเขามีสิทธิ์จะเลือกนายกนี่เขาเลือกมา2 ปีแล้วมันผ่านมา2 ปีเหลืออีก3 ปี มันจะรอได้ยังไงในเมื่อพี่น้องประชาชนต้องกินต้องอยู่บ้านเมืองที่มันชิบหายอยู่ทุกวันนี้เพราะโรงงานมันปิดมันอพยพไปต่างประเทศหมดไปอยู่เวียดนามไปอยู่กัมพูชาไปอยู่มาเลเซียไปอยู่ที่อื่นหมด ในประเทศต่างๆที่เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยเขาก็ตัด GSP เรา ตัดสิทธิทางภาษีศุลกากรเราส่งสินค้าไปขายไม่ได้โรงงานปิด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 พี่น้องก็กลับไปอยู่บ้านนอกไม่มีงานทำ ติดโควิดรอบหนึ่งก็เดือดร้อนรอบสองเดือดร้อนนี่รอบสามมาอีกรอบสองเนี่ยเราทำท่าจะให้อภัย ทั้งที่รัฐบาลก็ทำเองเจ้าหน้าที่ทำเองพา คนจากเมียนมาเข้ามา คนที่ติดเข้ามารับเงินกันไปรับเงินไปแต่ไม่สามารถจะเอาผิดใครได้ พี่น้องประชาชนก็หวานอมขมกลืนกับไอ้รัฐบาลสากกะเบือเนี่ย หวานอมขมกลืนครับ ยอมทนไปทนไปทนไปเพื่อหวังที่จะมีอนาคตที่ดีอยู่ถามว่าผมเห็นใจท่านนายกไหมผมเห็นใจ แต่เวลานี้มันเหลืออด จำเป็นต้องเอาความจริงมาพูดผมไม่ได้พูดหยาบคายกับท่านแต่เอาความจริงมาบอกให้ท่านฟังว่ามันเหลืออดเพราะการกระทำของพวกท่านทั้งนั้น การติดโควิดมาจากไหนมาจากในผับในเล้าในซอยทองหล่อแล้วก็กระจายไปทั่วหมด กระจายไปทั่วหมดทำไปทำมาตรวจสอบแล้วกลายเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เป็นความจริงซะด้วย พอรัฐมนตรีติด ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่ติดโควิดจะต้องรายงานต่อเจ้าที่สาธารณสุข เล่าความเป็นมาเป็นไปเหมือนที่เขาเรียกไทม์ไลน์คุณไปไหนมาบ้าง1 2 3 4คุณไปนะไปไหนมาแต่ไอ้รัฐมนตรีมันไม่บอก คนก็สงสัยว่าเฮ้ย ไม่บอกมึงไปนั่งในผับในเล้าไปจับนมเด็กกลัวเมียจะรู้หรือเปล่ากลัวกระบาลจะแยกหรือเปล่า ไม่บอก เสร็จแล้วเป็นยังไงเขาบอกกันแล้วแต่แพทย์ แล้วแต่แพทย์แล้วคุณไปเล่าให้แพทย์ฟังไหม แล้วเวลานี้เขาแฉออกมาโดยพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำรัฐบาลออกมาตีแผ่แฉคนชื่อศักดิ์สยามเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย รัฐบาลนี้มันเละตั้งแต่ผมพูดมาหลายวันแล้วว่ามันแตกกันเละ แตกกันเละเรื่องร่างรัฐธรรมนูญก็อย่างที่เห็นนะไพบูลย์ไปยื่น ใช้สสพรรคพลังประชารัฐ พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งด้วยเขาก็รวมหัวกัน3พรรค นะมีชาติไทยพัฒนามีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์เขาก็จะยื่นเหมือนกันเพื่อจะให้มันเป็นประชาธิปไตยไม่เอาสวปิดสวิตช์สวทิ้ง <laughs> มันจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมพูดไว้มันไม่มีทาง มันไม่มีทางทั้งฝ่ายไพบูลย์ทั้งฝ่ายรัฐบาล เพราะมันเป็นปาหีที่หลอกลวงประชาชน เอาไปยื่นอย่างนั้นถึงเวลาเนี่ยสวเขาเอาคุณหรือเปล่า นะพรบประชามติยังไม่ผ่านเลย ยังไม่ผ่านก็เล่นละครหลอกประชาชนกันเหมือนใกล้โควิดเนี่ย ผมถึงถุยชีวิตไงพี่น้องประชาชนบอกถุยชีวิตโถชีวิตโควิดต้มประชาชนมันต้มประชาชนซะเปื่อยเลย แล้วบอกให้ประชาชนกาดสูงๆต้องล้างมือต้องปิดหน้าปากไอ้หน้ากากต้องใส่ผ้าอนามัยนู่นนี่นั่นแต่พวกเขาเนี่ยสำเริงสำราญ สำเริงสำราญจิบเบียร์จิบเหล้าจิบไวน์กันกอดผู้หญิงกัน เสร็จแล้วจับนมผู้หญิงนู่นนี่นั่นแล้วให้ประชาชนอยู่บ้านใส่หน้ากากล้างมือ ผมถามว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย มีใครบ้างติดโควิด ไม่มีใครเผยแพร่มาจาก5จังหวัด5จังหวัดที่คุณอยู่ที่นั่นเพราะพวกนี้มันโดยมากมันจะอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีอยู่ปทุมธานีอยู่สมุทรสาครอยู่ชลบุรี ใกล้ๆกรุงเทพ ที่เป็นพื้นที่สีแดง แล้วก็แผ่ไปทั่วทั้งประเทศ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดต่างๆไม่พิจารณาปิดจังหวัดหรือว่ามีมาตรการกักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บานทะโลกไปทั้งจังหวัด ข่าววันนี้หลายโรงพยาบาลมีทั้งหมอมีทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลหลายโรงพยาบาลติดโควิด หลายโรงพยาบาลไม่รับตรวจโควิดแล้วตรวจไม่ไหวแล้วคนไปขอตรวจกันมากในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง นี่คือภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ ภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมถึงบอกว่านี่ คือการกระทำของรัฐบาล ผมต้องโทษรัฐบาลแล้วคุณจะไปโทษใครเพราะคุณมีหน้าที่บริหารประเทศ จะไปโทษตาสีตาสาตามาเยมีเยเมียนเยแมนพี่น้องประชาชนไหมเขาเกี่ยวอะไร คุณเอาโควิดไปให้ลูกหลานเขาลูกหลานเขากลับไปบ้านนอกเกิดติดโควิดจากกรุงเทพติดโควิดจากกรุงเทพแล้วกลับไปเยี่ยมบ้านไปอุบลไปหนองคายไปสกลนครไปเชียงรายไปหาดใหญ่แล้วไปติดกับปู่ย่าตายายลูกหลานเขา มันก็แพร่กระจายไปทั่วประเทศ 1.7 เท่านะครับแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น ใช้สมองตรองดูสิครับ หรือจะใช้สะดือตรองดูสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องพูดความจริงกัน บรรดาสื่อสารมวลชนที่เป็นโทรทัศน์ที่เป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย อย่าเกรงใจรัฐบาลผมรู้ว่าข่าวและด้านลบพวกนี้คุณไม่กล้าออกกัน ไม่กล้าออกกันแต่ผมออกมากล้าพูดวันนี้เพื่อที่จะบอกกับรัฐบาลอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เอาข่าวเลอะเทอะข่าวเท็จอะไรมาบอกมันเป็นเรื่องจริงๆที่เกิดในบ้านเมืองเรามีแต่ว่าคุณจะทำยังไง คุณฉีดวัคซีนเอามาแล้ว 2-3 ล้านโดส ฉีดไป 200,000 300,000 โดสไม่เกิน 300,000 แล้วในประเทศข้างเคียงประเทศไทยนี่เขาฉีดไปมากกว่าคุณ ในพม่าฉีดไปถึงล้านโดส ในกัมพูชาฉีดไป 4-5 แสนโดส ในมาเลเซียก็ฉีดมากกว่าเรามีประเทศไทยเราเนี่ยถอยหลังแล้วคุณจะให้การท่องเที่ยวมันเกิดยังไง เราหวังว่าจะได้เงินจากการท่องเที่ยวมา เพราะมันเข้าฤดูการท่องเที่ยวแล้วสงกรานต์นี้เอากลับไปกลับมาเฟลอีกแล้ว ล้มละลายทางการท่องเที่ยวอีกแล้ว เราจะพึ่งการท่องเที่ยวจากไทยด้วยกันเอง จองโรงแรมไว้หมดคืนไว้เยอะแยะไปหมด ต่างชาติจะเข้ามาเล่นสงกรานต์เหมือนกับที่เคยเล่นกันมาทุกปีปีที่แล้วก็หยุดปีนี้ก็อยากจะไปเล่นสงกรานต์ประเพณีที่เชียงใหม่ก็ปรากฏว่าทำไม่ได้อีกแล้ว แล้วการท่องเที่ยวมันจะเกิดยังไงครับ มันเกิดไม่ได้ถึงขนาดหลายโรงแรมที่อยู่ในมือผมน่ะ เงียบเป็นเป่าสากเป็นป่าช้า ไม่ว่าที่โรงแรมแถวป่าตองนี่ขายทิ้งยกหาดนะครับ 3,700 แห่งปิดตายใน 20 จังหวัดลูกจ้างแรงงานภาคท่องเที่ยวตกงานไม่ต่ำกว่า 4 ล้านคน ไม่ต่ำกว่า 4 ล้านคนนะในภาคท่องเที่ยว นี่คือข้อมูลที่ชัดเจน คนที่ตกงานคนขับแท็กซี่คนขับสามล้อคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนขับรถทัวร์คนขับรถบัส พี่น้องผู้หญิงทั้งหลายหรือว่าผู้ชายทั้งหลายที่ทำงานในด้านสปาหมอนวดหรืออะไรก็แล้วแต่หาบเล่ของขาย ตกงานหมดมันไม่มีใครไปท่องเที่ยวเลยจะทำไงโอกาสจะรอดไม่มีและยิ่งมาเจอไอ้โควิดรอบ3มันน่าเจ็บใจไหม แล้วโควิดรอบ3เนี่ยมันเกิดจากใครเกิดจากการกระทำของตาสีตาสาตามาเยมีเยเมียนเยแมนพี่น้องประชาชนรากหญ้า พี่น้องประชาชนที่เป็นกรรมกรพี่น้องประชาชนที่เป็นแรงงาน ใช่หรือครับไม่ใช่เลยมันเกิดจากรัฐบาลเองเกิดจากคณะรัฐมนตรีผมว่าถึงเวลาแล้วคุณลาออกไปเลยดีกว่า มันต้องมีสปิริตครับศักดิ์สยามลาออกวิษณุลาออก คุณติดโควิดกักตัว14วันเนี่ยใครก็แล้วแต่ลาออกคุณสรรเสริญไก่กูลาออกไป อย่ามาอยู่เลยครับละอายในสิ่งที่ตัวเองทำบ้างมันติดมาจากไหน ถ้ามีเหตุผลพอสมควรพิจารณาตัวเองเถอะครับ เราถึงจะได้นักการเมือง ที่ดีในอนาคตว่าถ้าเรามีนักการเมืองที่มีความละอายต่อตัวเองเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องละอายต่อตัวเอง แต่ถ้าเราอยู่ในระบอบแบบประชาธิปไตยแบบประยุทธ์เนี่ยระบอบประยุทธ์เนี่ยความละอายมันไม่มีครับมันก็เลยเละเทะอย่างนี้นะครับ เละเทะอย่างนี้ความเหลื่อมล้ำก็แตกต่างกันคนรวยก็ยิ่งรวยสูงขึ้นถึงขนาดประกาศในนิตยสารฟอร์บว่าแม่งรวยมากกว่าเก่าอีกเป็นร้อยเท่า คนจนก็เตี้ยติดดินนี่แหละถุยชีวิตของพี่น้องคนจน และก็ปั้นเรื่องโควิดมาต้มประชาชน นะเพราะพวกคุณทำกันเอง แล้วคนเดือดร้อนเนี่ย ไม่ใช่คุณเดือดร้อนอย่างเดียวนะคุณเดือดร้อนเพราะคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บติดโควิดแต่คนเดือดร้อนมากกว่าคือพี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีงานทำ ที่เขาไม่มีจะกินเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีมันปิดหมด นี่คือความเดือดร้อนไปถึงรากหญ้าไปถึงพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ที่รับฟังข่าว ทะลุไมค์และก็รายการบุญรวีตีข่าวอยู่ ตอนเช้า ตี 5:30 ท่านเปิดฟังได้ทุกวันชมได้ทุกวัน และบ่ายๆช่วงอย่างนี้ ผมก็จะเอาข่าวมาตีแผ่ให้ฟังกัน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าว และก็ถ้าท่านสนใจที่จะสร้างภูมิต้านทานเพื่อสู้กับทุกอย่างให้ร่างกายมันแข็งแรง แนะนำในเชิงวิชาการนั่นคือเบต้ากลูแคนข้างล่างผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ ผมแนะนำให้ได้ในเชิงวิชาการครับ ในเชิงวิชาการว่ามันช่วยสร้างภูมิต้านทานอย่างไร นี่คือ ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของวิชาการนะครับผมไม่ได้ขายไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไร ไม่ได้บอกเพราะเรารักษามารยาทรักษากฎหมายว่ากันไปตามกฎหมายให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามกฎหมายของอย.สำนักงานอาหารและยาโดยให้ความร่วมมือเราจะบอกในเรื่องที่เป็นจริงจากหนังสือของดร.ศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุด ใช้คำว่าดีที่สุดในโลกด้วยนะครับ เพราะมหาลัยต่างๆ 30-40 แห่งเขาได้เอาไปวิจัยแล้วว่ามันดีในเรื่องของสร้างภูมิต้านทานฉะนั้นโรค โควิดเราต้องสร้างภูมิต้านทานของเราเราไปหวังพึ่ง วัคซีนไม่ได้เห็นไหม ไม่ได้หลายคนฉีดวัคซีนไปแล้ว รัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมก็ฉีดวัคซีนศักดิ์สยามฉีดวัคซีนแล้วเอาอยู่ไหมล่ะ คุณก็ยังติดโควิด ถามว่าวัคซีนที่คุณสั่งมาแอสตราเซเนกาหรือว่าไอชิโนแวคเนี่ย มันมีคุณภาพหรือเปล่ามีคุณภาพเท่าไหร่ ถ้ามีคุณภาพจริงแล้วมันติดโควิดยังไงเขาบอกเพิ่งฉีดมันจะต้องให้ร่างกายได้รับภูมิต้านทานจากวัคซีนก่อนนี่ก็ว่าไป นะก็ว่าไปที่เราพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเราโง่เง่าเต่าตุนผมรู้ บางคนไม่ต้องฉีดวัคซีนแต่ภูมิต้านทานเราสูง มันก็มาแตะต้องอะไรเราไม่ได้ ถึงจะเข้ามาแป๊บเดียวก็หายเห็นไหมคนนอนโรงพยาบาลเยอะแยะหายออกไปหมดหายออกหมดตายไม่กี่คนระยะ1ระยะ2ตายไม่กี่คนระยะ1ตายแค่50ระยะ2ตายก็เกือบ196 คน96 97ใช่ไหม แล้วระยะ3นี่ยังไม่รู้อีกนะเพราะมันกระจายไปถึง 1.7 เท่าครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการ บุญรวีตีข่าวแล้วพบกันใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสำคัญ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ